ค่ะ และในวันนี้นะคะพวกเราทีมงาน NZ Chat นะคะก็ได้เดินทางกันมาที่ สปป.ลาวค่ะ แล้ววันนี้นะคะพวกเราจะไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันอย่างแน่นอนค่ะ ไหนๆวันนี้นะคะเราก็มากันถึงที่สปป.ลาวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปจัดอาหารพื้นเมืองพื้นบ้านที่ประเทศลาวกันดูนะคะ ว่าจะมีร้านไหนเด็ดดังบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันที่หน้าร้านนะคะ ที่มีชื่อว่า Tic Toc ร้านอาหารร้านเด็ดร้านดังที่สปป.ลาวกันละค่ะ และอาหารที่วางเรียงกันอยู่บนโต๊ะนี้นะคะ นั่นก็คือเมนูแนะนำของทางร้าน Tic Toc เลยล่ะค่ะ โอ้โห และในวันนี้นะคะ พวกเราโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่เจอพี่เจ้าของร้านพี่สมใจได้มาแนะนำเมนูอาหารให้กับเราตอนนี้เลยค่ะ
ใส่ใจอ้ายนะ สิพาไปกินแกงหน่อไม้ สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา แต่อ้ายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนะ ถ้าเจ้านั้นฮักกัน อ้ายขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนที่ผ่านมา จะมีเพียงเจ้าคนเดียวตลอดเลย แค่อยากให้เจ้านั้นหันมาแนมกัน หันมาแนมกัน
และนี่ก็คือเมนูอาหารนะคะ ที่พวกเราสั่งมาทานกันในวันนี้ค่ะ
อาหาร Tic Toc แล้วอาหารใดถูกใจเนาะ สามารถถ่ายอัปโหลด ลง NZ Chat แอปดຽວເທົ່ານັ້ນເດີ້.